สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Kid Kid Channel Our Family นะคะ วันนี้นะคะหนูจะพาทุกคนไปดูกอล์ฟของจริงเลยนะคะ คือตอนนี้เราถึงสนามแล้วที่ LIVGOLF นะคะ เย้
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะหนูอยู่ที่ เรา
กำลังเข้าไปไหนคะ
จะเข้าไปดูกอล์ฟแล้วค่ะ เย้ เขาตีมาแล้วสามคนนะคะ อันนี้คือพาสามนะคะ
หลุมที่เท่าไหร่คะ
อันนี้หลุมที่สิบหกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเขาพัตต์กัน เอาค่ะนะคะเขาจะตีกันแล้ว คนไหนอ่ะหาดูไม่ออก
เสื้อเทานี่ไง
แต่เสื้อเทาน้ำเงินเหรอ
ฮัลโหล
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ หนูจะดูไบรซันดีแชมโบตีแล้ว เพื่อนๆดูเลย ชัดๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปเราไปดูลุงฟิล พัดกันนะคะ ตอนนี้นะคะต้องไปไปกันแล้วเพราะตอนนี้หนูดูครบทุกอันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้หนูเมื่อยมากแบบเมื่อย มากเลยค่ะ ก็เลยบ๊ายบายฝาก subscribe แล้วก็ไลค์ให้หนูหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย